สวัสดีครับ JonJud USA ครับ ช่วงนี้ รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะ หมดไฟ ไม่อยากจะทำอะไรทำนู่นทำนี่ทำอะไรก็ รู้สึกว่าตัวเองนะจะเบื่อเบื่อเซ็งๆไป ซะทุกเรื่อง ในเมื่อไฟมันใกล้จะมอดนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ต้องจุดไฟให้ตัวเองนะครับ เพราะว่า อายุเราก็แค่นี้เอง แต่ว่า ไฟมันเริ่มจะหมดละ ก็เลยอยากจะจุดไฟให้ตัวเองนะครับ ก็เลย จะทำอะไรดี มานึกนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่อเมริกา อเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่มาก แล้วก็มีสิ่งที่สวยงามเยอะมาก ในเมื่อผมกำลังจะหมดไฟนะครับ ผมก็เลยจะ เติมไฟตัวเองนะครับ ด้วยการซื้อ ของเล่นนะครับ ถ้าหมดแล้วก็น่าจะร่วมๆกับ 200,000 บาทไทยนะครับ ก็ประมาณสัก 6-7 พันเหรียญ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 7,000 เหรียญได้ เดี๋ยวจะให้ดูว่า ของเล่นผมมีอะไรบ้าง เริ่มที่ชิ้นแรกเลยนะครับ นี่ที่อยู่บนหลังคานะครับ จะให้ดู นี่นะ ตัวนี้ก็ซื้อมาประมาณ107เหรียญ111เหรียญ ก็ประมาณ 3,500 ประมาณนี้ 3,400 3,500 เป็นแหลกนะครับที่อยู่บนหลังคา อันนี้ชิ้นแรกที่รถเลย แต่จริงๆแล้วต้องขอบอกแบบนี้นะครับว่า จริงๆแล้วผม เตรียมการเนี้ย มาประมาณสัก3 ปีได้ ต้องการที่จะทำสิ่งนี้รู้สึกว่า ตัวเองไฟเริ่มจะมอดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลย เตรียมการมาประมาณ3 ปีกับ4 ปีได้นะฮะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะชิ้นแรกนะก็ประมาณ 3,000 กว่า ต่อไปชิ้นที่2นะครับ ชิ้นใหญ่เลย ซื้อมาแล้วตอนนี้อยู่ใน ตลาดนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันว่าเป็นอะไร ตอนนี้เปิดตลาดแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูว่าคืออะไร นั่นก็คือ นี่เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหม นี่นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า เป็น rooftop tent นะครับ คืออะไรเดี๋ยว ถ้าพูดไปก็ไม่เห็นภาพ เดี๋ยว เปิดให้ดูดีกว่าว่ามันคืออะไร ขอตั้งกล้องแป๊บนึงฮะ จะเปิดให้ดู อันนี้คืออะไร นั่นก็คือ Rooftop Tent นะครับ เป็น เต็นท์ที่เอาไว้ แคมปิ้งที่อยู่บนหลังคารถ เปิดให้ดู นี่นะ นี่ นี่ เปิดให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับว่า ข้างในมีอะไรแต่ว่ายังไม่รีวิวกันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวให้ดูว่ามันจะคลิปมันจะยาวไป ให้ดูว่าผมซื้ออะไรมาบ้างนะครับ นี่ก็คือ เป็น rooftop tent นะครับ นี่นะฮะ ให้ดู นี่นะฮะ เดี๋ยวเขาจะมารีวิวให้ดูทีหลัง rooftop tent นี่ให้ดูข้างใน ประมาณนี้นะครับ นี่ข้างใน ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดนะฮะ นี่ ไว้ออกเวลาแคมปิ้งนะครับ นี่เลย นะครับเบาะ <coughs> นิ่มดี นะครับ ให้ดูกัน แค่นี้ก่อนชิ้นที่สองนะครับ นี่ ชิ้นที่สองนี่ก็ ชิ้นที่สอง ราคาก็ 1,800 กว่าเหรียญนะครับ ก็ประมาณสัก 60,000 บาทอันนี้ชิ้นที่สอง หมดไปละ สองอันนี้ก็ ประมาณ 63,000 เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปจะไม่ให้ดูทุกชิ้นนะครับเพราะว่ามันเยอะผมซื้อมามันเยอะมากไม่รู้ว่าผมเอาไว้ไหนบ้างนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูชิ้นต่อไปนะครับ อยู่ในบ้านนะครับเป็นชิ้นที่สามกัน ครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในบ้านนะครับ มาดูของชิ้นต่อไป เริ่มซีเรียสมากขึ้นนะครับ <coughs> เริ่มซีเรียสมากขึ้น เดี๋ยวมาให้ดู ของชิ้นต่อไปนะครับ ของชิ้นต่อไปก็คือ นี่ฮะ นี่ เดี๋ยวให้ดู แกะให้ดู ก็ผมแกะไปแล้วครับไม่อยากจะ มาแกะกล่องทีละอันทีละอัน นี่เขาเรียกว่า power station หรือจะเรียกง่ายๆก็แบตเตอรี่ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น power bank ก็ได้อะแต่ไม่ใช่เครื่องปั่นไฟนะครับตัวนี้มันจะได้ชาร์จแบต นี่อันนี้ให้ดูด้านหลัง อันนี้จะเปิดไฟได้ด้วยนะ นี่เห็นไหม เปิดไฟได้ด้วย ปรับความสว่างได้ นี่ก็คือ power station และนี่ก็คือ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้รูนี้ก็เอาไว้ ชาร์จ เอาไว้พวกอะไรที่เสียบกับรถนะฮะที่ชาร์จ หัวชาร์จที่เสียบกับรถ ตรงนี้ก็เป็นปลั๊ก เป็นปลั๊กปลั๊ก นะครับ วันนี้ก็ไว้ชาร์จพวกอะไร 12 โวลต์อะไรพวกนี้ อันนี้ไว้ชาร์จแบตเข้านะครับ ตัวนี้ จะได้สองอย่างก็คือรูนี้ก็ได้รูนี้ก็ได้ เป็นปลั๊กก็ได้ชาร์จจากรถก็ได้ พวกนี้ USB-C ตรงนี้นะฮะ นะครับแบตก็จะประมาณนี้ตอนนี้มีแบตประมาณ 80% อันนี้ เวลาที่เราเข้าป่า ก็จำเป็นต้องใช้พวก ชาร์จแบตเตอรี่แบตกล้องแบต โทรศัพท์เนี่ยครับอะไรพวกนี้ ตัวนี้ได้ ตัวนี้ประมาณ700วัตต์ นะครับ นี่ power station แล้วก็เวลาอาจจะเข้าป่า หลายวันหน่อย นี่ก็มีมือจับตรงนี้ นี่เขาเรียก power station ต่อไป ชิ้นต่อไปข้างล่างเลย ต่อไปก็เป็นชิ้นนี้ เริ่มออกไปนะครับ ชิ้นเมื่อกี้นี่ก็447เหรียญนะครับ มาตัวนี้ประมาณ450เหรียญนะครับให้ดูกัน นี่นะ นี่450เหรียญ ก็คือ ตู้เย็นครับ ตู้เย็นที่สามารถไปกับ รถได้ชาร์จแบตกับรถได้นะครับ ชาร์จไฟกับรถได้ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็น freezer นะครับ นี่ นะครับนี่ freezer ตู้เย็น แช่นงแช่น้ำเย็นแช่อะไรวันนี้ก็แช่อาหารแช่อะไร นะครับเวลาเข้าป่า 2-3 วันก็ ใช้ได้เลยตู้เย็นนะครับตรงนี้ก็จะมี มือจับลากไปได้ นะครับข้างล่างก็จะมี ล้อ ตัวนี้ประมาณ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ ตกราวๆเกือบเกือบ15,000น่าจะประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าค่าเงินเท่าไหร่อาตีไปคร่าวๆประมาณ 15,000นะครับสำหรับ power station ก็ประมาณ 15,000นะครับที่ซื้อมา ตอนนี้เอาจริงเริ่มไม่ นี่แหละครับเริ่มจะซีเรียสไปเรื่อยๆแล้ว เริ่มจะซีเรียสไปเรื่อยๆแล้ว มาดูชิ้นต่อไปกัน ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เลยดีกว่า สำหรับชิ้นต่อไปนะครับนี่ เรียกว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร toilet seat ก็คือเป็น ห้องน้ำ เวลาที่เข้าป่าบางที่เขาห้าม อาจจะไม่มี เวลาเราเข้าแบบ State Park นะครับผมจำได้ผมไป Big Bend Land State Park บางที่เขาไม่มีห้องน้ำให้นะครับเขาจะถามว่า คุณมี toilet seat ไหม ถ้าไม่มีเขาจะไม่ให้เข้านะครับจะเข้าอีกที่หนึ่ง เราอาจจะไม่ได้เจอที่สวยๆแต่ถ้าเรามีเนี่ย มันจะง่าย toilet seat นะครับ จะทำให้ดู อันนี้นะสำหรับ toilet seat อันนี้ เวลาเราเก็บก็เก็บประมาณนี้นะครับ เก็บอย่างนี้เวลาจะใช้ก็ ใช้ก็ดึงออกนะครับ เก็บ นั่งตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี คนขายนี่ก็ ไปเยี่ยวคงไม่เท่าไหร่นะครับ มีนะครับถุงพลาสติกแล้วก็แกะแล้วก็คลุมตรงนี้ นะครับแกะแล้วก็คลุมตรงนี้ เราถ่ายเสร็จแล้วก็ เก็บมัดแล้วก็ ทิ้งขยะนะครับทิ้งไปให้เป็นที่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ50 เหรียญ 1,500 ถุงก็ประมาณ19 เหรียญ600นะครับซื้อมา2 ชุดเขาแถมมาได้ชุดหนึ่ง นี่นะครับ toilet seat ไปคิดกันเอาเองนะครับว่าเท่าไหร่ผมลืมไปหมดละ อันนี้447อันนี้450นะครับ ชิ้นต่อไป เก็บ toilet seat แต่ว่าอันนี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้น นี่คือ ฉมวก นะครับนี่คือฉมวกให้ดู ฉมวกไว้ทำอะไร ถ้าเป็นคนหาปลาก็จะเข้าใจนะครับว่าฉมวกไว้ทำอะไร หลายอย่างฉมวกได้ทำได้หลายอย่าง ป้องกันตัวก็ได้ หาปลาก็ได้ อันนี้ นี่นะครับ 5 แฉก ฉมวก ต่อ ดามยาวมาก กลางคืนก็ไม่ไหวก็ ถ้าเกิดว่าที่ไหนเรานอนข้างๆลำธารถ้าเกิดมันมีปลาก็ จัดการได้เลย นี่นะครับ ให้คุณดูยาวมาก นะครับยาวมาก ดู นี่ยาวมาก นี่ ตัวนี้ประมาณ115 เหรียญประมาณ 3,000 กว่าบาท นี่ นะครับชั่วโมง ชิ้นต่อไป อยู่ในชุดนี้ประมาณ 39 เหรียญนะ ชิ้นต่อไป ให้ดูนะครับในกล่องนี้ นะครับในถุงนี้นะครับมีอะไรบ้าง นี่ นั่นก็คือ นี่ ขวาน นะครับนี่คือขวาน ขวานติดตั้งยังไง นี่นะ จะใช้ก็ นี่ มีสกรูตรงนี้นะครับมีด้ามตรงด้ามเนี่ย มีสกรู แล้วก็หมุนหมุนเข้าหั่นนี่นะ เป็นขวาน เวลาเรา ออฟโรดนะครับบางทีก็จะมีพวก ต้นไม้ล้ม พาดทางแล้วก็ ใช้ขวานนะครับแต่บาง คนก็จะใช้พวกเลื่อยนะครับเป็นเลื่อยเครื่องเลย แต่ว่าเราก็ซื้อไว้ก่อน ไม่รู้ว่าเราจะไปออฟโรดได้ขนาดไหน นี่นะครับอันชิ้นที่หนึ่งเป็นขวาน ชิ้นต่อไป อันนี้คือ เป็นพลั่ว โอ้ย นี่คือพลั่วนะ เวลาจะใช้ก็ หมุนตัวนี้เข้าไป พลั่วตัวนี้ดีอย่างหนึ่งฮะ เพราะตัวนี้ไว้ขุดดิน ใช่ไหม ตัวนี้ก็ไว้ขุดดินเวลารถติดรถอะไร แต่ว่าตรงด้านข้างเนี่ย ตรงนี้ก็จะมี ฝั่งนี้ก็จะมีเซนติเมตรบอกด้วยนะเราอยากวัดอะไรแล้วก็เป็นมีดด้วย เห็นไหม นี่นะครับเป็นมีดด้วยฝั่งนี้เป็นมีด แล้วก็ฝั่งนี้ นะครับเห็นไหม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเลื่อยนะครับ สามารถฟันเนื้อได้แข็งแรงมาก แล้วก็ฝั่งนี้ก็สามารถเลื่อยได้ นะครับเป็นพลั่วเวลารถติดสารพัดประโยชน์ นี่ ตัวนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ50 เหรียญ นะครับซื้อมาสักพักหนึ่งแหละ ไม่ได้มีอะไรบ้าง มีอะไรในถุง อ๋อติดมาด้วยก็คือ คล้ายๆกับคัตเตอร์แต่ไม่ใช่คัตเตอร์นะ แข็งมา มันอะไรนะ แล้วก็จะมี ลับมีด มีอะไรอีกไหม นี่ ทุกคนเคยเห็นนี่ไหม นี่เขาเรียกว่า ฝั่งนี้จะเป็นนกหวีดนะครับ นกหวีด ผ่านไปอันนี้ก็ ชิ้นต่อไปอันนี้39เหรียญ เอ้ย29เหรียญ นะครับประมาณสัก600-700นี่นะครับไว้เดิน เวลาเราไฮกิ้งนะครับ แล้วก็มีโอ้เยอะ ผมซื้อมาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้ารวมๆชิ้นที่ผ่านมาชิ้น เล็กชิ้นใหญ่นะครับตู้เย็น power station แล้วก็ จะมีกล้องอีกมีกล้อง นี้ก็หนักหน่อยกล้องก็ประมาณมีกล้องใหญ่ตัวหนึ่งถ้าใครๆรู้จักผมเพื่อนๆผมก็จะรู้ว่า ผมเป็นคน ชอบกล้องนะ ก็ กล้องตัวใหญ่ตัวนั้นก็ ของ Sony นะครับเป็นกล้อง full frame ก็ประมาณซื้อมาสักพักแล้วน่าจะเกือบปีแล้วล่ะน่าจะประมาณทั้งกล้องทั้งเลนส์ก็ร่วมๆแสนนะครับก็ประมาณ 3,000 นะครับประมาณ 3,000 เหรียญ 3,000 กว่าๆด้วย แล้วก็กล้องตัวนี้ก็ประมาณสัก 18,000 กล้องตัวนี้ 18,000 แล้วก็ซื้อกล้องอีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นก็ประมาณ 15,000 นะครับเป็น Action Cam นะครับ Action Cam ตัวนี้ 18,000 ตัวนั้น 15,000 แล้วก็มี แฟนๆนะครับ ติชมมาบอกว่า เสียงผมมันไม่ค่อยชัดนะครับผมก็เลยซื้อไมค์มาอีกหมื่นกว่าประมาณ เกือบ400เหรียญก็ประมาณเกือบ 12,000 นะครับ300กว่านะครับมันหมื่นเท่าไหร่ไม่แน่ใจ นะครับซื้อมาสักพักแล้วเริ่มลืมแล้ว นะครับของ DJI ใหม่นะครับ ไปหาดูว่าราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าผมพูดไม่ตรงก็ขออภัยด้วยแล้วทีนี้ก็มีอีกหลายอย่างครับที่ซื้อมาไว้เยอะมากเตรียมพร้อมมากเตรียมพร้อม ผมวางแผนนี้มาประมาณสัก 3-4 ปีได้อันนี้เรื่องจริงนะครับผม วางแผนนี้มาประมาณ 3-4 ปีได้ผมรู้ว่าผมเคยพูดกับ หลายๆคนนะครับว่า ผม จะขับรถอยากขับรถรอบอเมริกา รู้แล้วใช่ไหมครับว่าผมจะทำอะไร แล้วทีนี้พอผมไปพูดอะผมมาดันปากพล่อยอันนี้ต้องโทษตัวเอง แล้วก็เพื่อนๆก็จะถามว่าบางคนคนรู้จักเขาก็จะถามว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะขับเมื่อไหร่จะทำ รอดูอยู่นะอะไรเงี้ยจริงๆอะผมจะทำอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันไม่พร้อมก็คือ เรื่องเงินนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์หลายอย่างที่ผมยังทยอยเก็บเล็กผสมน้อยนะครับทยอยซื้อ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  ซื้อมาจนวันนี้ผมคิดว่าผมพร้อมประมาณ 80-90% นะครับ พร้อมที่จะออกไปลุยประมาณสักน่าจะใช้เวลาสัก 2 เดือน แต่ผมไม่ได้ขับรถรอบอเมริกานะครับ ถ้าเกิดว่ารอบอเมริกาเนี่ยผมต้องใช้เวลาประมาณสัก 6 เดือน 6 เดือนเนี่ยคือไม่ได้ทำงาน แต่ตอนนี้ทุนสำรองผม มันอยู่ไม่ได้ถึง 6 เดือนนะครับ ผมน่าจะอยู่ได้ประมาณสัก 2 เดือน เพราะอย่าลืมว่าเราไปในค่าใช้จ่ายแม่งวิ่งทุกอย่างนะครับ ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าประกันนะครับ ทุกอย่าง นะครับ เดือนหนึ่งก็ประมาณเยอะอยู่นะ ค่ารถก็700กว่านะครับค่าบ้านก็500ประกันก็200นะครับ แล้วก็ค่าจีปาถะก็รวมๆก็ เดือนหนึ่งก็เกือบ 2,000 ประมาณ 2,000 นะฮะ ก็เลยผมมีทุนสำรองแค่2 เดือน ผมจะไป2 เดือน แต่ว่า ถึงจะไม่รอบอเมริกา ผมก็จะผ่าครึ่งให้ได้นะครับ เราจะไปโซน West ก่อน โซนคาวบอยก่อนนะครับ ก็ ไม่ถึงกับว่าโซน West นะครับ จริงๆอะผมต้องข้ามไปฝั่งนู้น ขึ้นฟลอริดาเข้าจอร์เจียเข้าอินเดียนาเข้าโคโลราโดนะครับ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน มันจะไปยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้แผนยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ ที่ขาดอยู่ก็ประมาณว่าจะไปตรงไหนก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ดูนะครับ ผมรู้สึกว่าผมหมดไฟไปเยอะ นะครับ ดูหุ่นตัวเองแล้วแบบสมเพช นะครับว่าปล่อยให้ตัวเองได้อ้วนขึ้นโดยที่ไม่ทำอะไรนะครับ ก็ รู้สึกว่าทำอะไรก็แบบเบื่อเบื่อ ขี้เกียจประมาณนั้นนะฮะก็ ผมรู้สึกว่า ผมเริ่มไม่สนุกกับชีวิต ผมต้องหาอะไรทำสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้มัน กลับมาสู้นะครับ ชีวิตที่จะกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่ง ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะทำสิ่งนี้นะครับ ก็ ที่เปิด YouTube เอาไว้ก็ประมาณนี้แหละครับ คือแผนของผมก็คือ ผมอยากทำสิ่งนี้นะครับ อย่างอื่นผมก็ยังทำนะครับ ก็ทำไปเรื่อยนะครับ ก็หวังว่าแฟนๆจะให้โอกาสผมนะครับ จะติดตามผมไปเที่ยวอเมริกากันนะครับ รับรองทริปเนี้ย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ผมจะพาไปเที่ยวที่สวยๆแบบ เยอะมาก ที่ที่คุณไม่เคยเห็นในโลกก็ว่าได้นะฮะ เดี๋ยวคอยติดตามกันว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะไปรีวิว rooftop tent ให้ดู คลิปนี้เอาไว้ก่อน แค่นี้ครับ บ๊ายบาย